สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Len Kub Krit นะครับ วันนี้พี่กิก็จะมาเล่นแมป Roblox กันนะครับ เข้า map ครับ แล้วก็แต่งหน้าไม่สนใจครับ แล้วก็มาสำรวจเกาะ แล้วก็ โอ้ใคร โอ้ สวัสดีครับ เอามันตี เอาเจ็บ เอาตีครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้ครับ จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ ขวานกับมีดครับ ไม่ใช่มีดดีครับ ตายครับ เอาแล้วครับ อะไรครับตอนนี้ เอาตายครับ กินองุ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกินตาย ทำอะไรดีนะโอเค แล้วก็ตัดไม้ครับ ตัดไม้ แล้วเมื่อกี้ก็คิดอะไรขึ้นมาในหัว คิดว่าน่าสร้างอาณาจักรเล็กๆนิดนึง โกรธครับ สวัสดีกินขนมปังก่อนครับขนมปังฝรั่งเศสครับ กินไปมีทีฟันหักอะแล้วก็ เริ่มโอเคตัดไม้ครับ ตัดไม้ครับ ไม่มีอะไรทำครับ เล่นไปชิวๆครับ แอร์ต่างสองบ้านนี่มันมาได้ไงวะ โอเคครับ เราตอนนี้พี่ก็ จะมาตัดครับ ตัดต้นไม้หรือเปล่า ตัดไอ้พวกท่อนไม้หน้าต่างนะ ใครเชิญมาวะ กดเลย อาณาจักรอะไรวะเนี่ย จากมังกร จากอะไร จากซากุระอะไรของญี่ปุ่น นั่งเงียบๆดีกว่าครับ ตอนนี้มีอาณาจักรหนึ่งครับ อาณาจักรมังกรครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็เชิญครับ เชิญเข้าร่วมอาณาจักร อ๋อเสียงอะไรวะ โอ้ใครปีนต้นไม้กระโดดต้นไม้เนี่ยนะฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น ทางด้านขวามุมบนครับ นี่มันวิ่งเลย อ๋อกระตุกครับกระตุก ตัดไปเรื่อยๆครับตัดครับตัดทั้งหมดอย่างครับ โอเคครับ ไอ้เกาะนี่มันโล้นแล้ว ทำอะไรกับมัน โอเคใส่น้ำให้มันนิดนึงใส่กำแพงน้ำอะ กำแพงใส่น้ำ ต้องสร้างเป็นปีแล้วครับสร้างกว่าจะเสร็จครับสร้างไปเรื่อยๆครับ สร้างไปเรื่อยๆครับ สร้างเลยครับสร้างสร้างสร้าง สร้างไปเรื่อยๆครับ เล่นตลกนิดนึงนะครับ โอเคครับ ใช้สมาธินิดนึงครับ ต้องใช้สมาธิครับสูงครับ ไอเหตุพวกนี้มาขวางการทำงาน มันเมื่อกี้มันวางไม่ได้ก็เลยถอนเห็ดออกครับ เอากระตุกกระตุกกระตุก ตอนนี้ครับพี่กิตได้มาเกินครึ่งแล้วครับ โอ้กำแพงเนี่ยทำไมมันดูแย่จังเลยวะรู้สึกนะมันดูแย่จริง ตัดเลยครับตัดเลยตัดตัดตัด ตัดตัดตัด โอ้ ทรัพยากรมันไม่มีอ่ะ ตัดเลยอ่ะทำลายโลกอ่ะไม่สนใจทำลายโลก พี่กีคิดว่าพี่กีจะสร้างอาณาจักรเล็กๆแล้วก็ไปตีชาวบ้านเขา น่าจะตายอ่ะ โอ้ ทำไมเปลี่ยนสีแดงวะโอเคโอเคเข้าอาณาจักรแล้วอ่ะ ปลอดภัยแล้วมีคนมาคุ้มกันแล้ว อย่าโดนเซ็ตยอ ถ้าอยู่คนเดียวเดี๋ยวโดนเซ็ตยอ เอ๊ะพี่กิตลืมคาบโต๊ะคาบนี่ ขนมปังฝรั่งเศสมันปวดฟันยังเลยว่ารู้สึกนะรู้สึกมาถึง คนเล่นเลยอ่ะรู้สึกแบบ มันปวดฟันรู้สึกนะ ต้องการไม้อ่ะ คราบไม้ดีกว่าไม้กระดานอ่ะ คราบอ่ะต้องคราบอ่ะ มันคราบยุ่งยากจังวะ ครับเชื่อครับ ครับเชื่อครับ แล้วก็คราบโอ้โหเอาอะไรพิมพ์วะคราบครับคราบครับ คราบไปเรื่อยๆครับแล้วก็นี่ แล้วก็ทำที่ดินทองแดงครับ โอ้ยคราบที่หลอมเหล็กได้ละ เหล็กหลอมอ่ะเหล็กหลอมอ่ะ ขั้นต่อไปมันต้องใช้ ตะปูเหล็กกับ ตะปูถ่านหินเลยตะปูเหล็กถ่านอ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เกมนี้มันเล่นยากอ่ะ พี่กิจเรียนรู้มาตั้ง1 อาทิตย์อ่ะ ใครเดินมาวะ เอ้ย นี่ใครนี่ ช่างเหอะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาครับอันนี้ครับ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 ได้ชุดเกราะแล้วครับเรียบร้อยแล้วก็มีครับมันดาบครับได้ครับเดี๋ยวจะไปสอยคนอื่นครับเอาวันนี้เพื่อน ใส่เลยใส่กางเกงใส่ลึงเกราะเลย ไร้เทียมทานนี่น้อง เอาชนเผ่าบ้าเกมโอ้ชนเผ่าบ้าเกมฆ่ามันเลย นี่พวกชนเผ่าบ้าเกม ชื่อมันเป็นอะไรมันชื่อเป็นอะไรวะ ชื่อมันตายครับอันนี้ครับจังหวะนี้ครับเกตแล้วเย่มันเกตแล้ว ตายแล้ว สู้ มีสัญลักษณ์การต่อสู้วันนี้เพื่อนมันจะตีมันตีโอเคไม่ตีนะ เดี๋ยว ทำไมอิฐคาบไม่ได้ เหล็กเอ้าเหล็กคาบไม่ได้ เอ้า เหล็กไม่มีว่ะ เดี๋ยว กินองุ่น กินองุ่นเพื่อความไม่รู้ไม่อยู่แล้วอะไรไม่อยู่ปะ มั่วหมดแล้วเนี่ยตัวเนี้ย สวัสดีเพื่อน นายจะตามมาเซ็ตหนอไม่ได้นะ ไอ้เพื่อนเกย์ว่ะเพื่อนมันจะเกย์ใส่เขาอ่ะเพื่อนมันจะเกย์ใส่เราอ่ะ มันจะเกย์ใส่พี่กิตสี่ จะเกเรน้อง มันจะฆ่าพี่แล้ว มันกำลังจะฆ่าพี่แล้ว ตกครับไอ้น้องเรา โอ้ยครับได้แล้วเย่ขั้นต่อไป ไม่มีเงินอะ ไม่มีรถสบักอะเสียดายอะ เมื่อก่อนมีรถสบักเยอะมากเลย เสียดายรถสบักจังเลย อยากเติมรถสบัก ใส่เตียงไหม จะได้นอนเล่นโอเคเซฟแล้ว ไอ้เกย์มันคือเกย์ท่านผู้ชมครับมันคือเกย์ครับ มันจ้องจะเล่นพี่กิจในเกมครับ มันอาจจะมาหาพี่กิจในชีวิตจริงหนึ่งก็ได้นะครับ น่ากลัวครับชาวนานี่ครับ ชาวนาคนนี้ครับ เดินทางไปที่ไหนวะอ๋อโอเคแล้ว เงียบ ทำไมท่านผู้ชมคิดว่าพี่กิจเงียบเพราะว่าพี่กิจกำลังดูครับดูว่ามันจะเกย์ใส่พี่กิจหรือเปล่าพี่กำลังจ้องจะเล่นมันครับอ้าวมันตกเรือครับ โอเคใจดีครับใจดีครับอะไรแล้วหยุดเรือ ทำไมพี่กิจรู้สึก ง่วงนอนวะ ข้างบนน่ะข้างบนน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้เช้าแล้วอ่ะ ตอนนี้พี่กิจก็มาที่รูปปั้นที่คน ไอ้นี่คอขาดตายใช่ไหม มาถึงแล้วครับถ้ำครับถ้ำขุนน้ำนางนอนหรือเปล่านี่ขุนน้ำนางนอนอ่ะ ในถ้ำมันจะมีน้ำใช่ไหม ขุดถ่านหินครับแย่งเพื่อนครับ ใครใจดีด้วยก็ใจดีกลับครับไอ้นี่ไงน้ำถ้าขุนน้ำนางนอนแน่ๆเลยอ่ะ มันมีเหล็กหรือเปล่าอ่ะเอ้ยนี่ไงเหล็กอู้เหล็กเต็มเลยอ่ะขุดเลย ขุดเลย อร่อยครับอร่อยครับอร่อยเหล็กครับและเหล็กครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับ เพื่อนเราจะไปยื่งแพ้ครับเพื่อนครับเพื่อนมันตีครับมันตีมันเห็นเราตีเร็วครับแต่มันตีช้า เอาไปกี่ตีสองที เอาเอาเฮ้ย เอาเอาเอาโน เอา โนอะไรของมันวะ อ๋อแย่งแร่เหล็กเหรอ โอ้ แย่งแร่เหล็กเพื่อนโอ้โห โอ้ใบปาล์มเยอะจังวะเป็นพันต้นนะมั้ง ขุด เพื่อนขุดขุด ขุดขุด ขุดครับขุด ขุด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  โอเคให้เหล็กเพื่อนครับให้เหล็กเพื่อน เอาเรียบร้อยกดผิดเอาเรียบร้อยครับกดผิดโอเคได้เหล็กคืนเรียบร้อย คืน ว่ายครับ ว่ายข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกครับทุยแล้วก็ โอ้ลำบากจริงๆเลยอ่ะ อ๋อเพื่อนเอานี่ซะ เดี๋ยวทิ้งเหล็กให้อ่ะนายอย่าเอาไม่เหรอ อย่าเอาอย่างมันอย่าเอามันอย่าเอา วางอ่ะวางสองอันนะ ไม่เอาใช่ไหม มาตรงนี้สิ เอา ไม่เอาเหล็ก เอางั้นเอานะ เพื่อนมันอยากเหมือนเพื่อนมันเพิ่งรู้อ่ะ เพิ่งรู้ว่ามันมีถ้ำอีกไปแล้วเบื่อเพื่อน เพื่อน เพื่อน ไปไหนเพื่อน เพื่อน โอเคเพื่อนมันไปแล้ว ปะ เอา โอ้ยอะไรติดเนาะโอเคเพื่อนมาจอดแล้วก็ได้จอดแล้วก็ได้อะ ไปกลับเกาะกันไปกลับเกาะกัน กลับเกาะกลับเกาะ นั่นไงเกาะเรา ไม่ใช่เกาะนี้นะ ไม่ใช่เกาะด้านขวานะ เกาะตรงนั้นนู้นตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ตรง เฮ้ย เฮ้ย มีคน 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 เฮ้ย เฮ้ย มันมายึดเกาะเราอ่ะ มันมายึด มันมายึด มีคนอ่ะ เราอุตส่าห์สร้างอ่ะ มันมายึดได้ไงอ่ะ จะไปฆ่ามันอ่ะ เพื่อน เราต้องไปฆ่ามันนะ ถ้าเราไม่ได้ฆ่ามันเราตายแน่เพื่อน ยกคนขึ้นโบกหาดนอนบางดี ไป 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 มาแล้วอ่ะ มาแล้วมันต้องกลัวแน่ๆเลยอ่ะ มาแล้ว จังหวะนี้ครับ มีเกิดการต่อสู้ครับ เกิดการต่อสู้ครับ เอาแล้วครับ จังหวะนี้ครับ โดนนะครับ โดนครับ มือครับ โดนแล้ว มือ ทีนี้โดนนะครับ โดนครับ โดนตายครับ สองตัวนี้ตาย <laughs> ฮ่า ตายแล้ว ตัดครับ ตัวนี้ตัดครับ พวกมันมาสร้างทำไมวะ จะได้เปลี่ยนแบบแปลนใหม่ครับ ซึ่งตัวนี้เมื่อกี้ก็วางแผนที่จะสร้างอาณาจักรใหม่ครับ เมื่อกี้ก็เลยเอา โอ้ย เสียงอะไรดังยังวะ ขุด โอ้ มาแล้ว โอ้ย ใบปาล์มเก็บมา เพื่อน เพื่อนต้องการนี่เอาออกใช่ไหม โอเค เราช่วย เราช่วย โอ้ย ช่วยได้นะเพื่อน ช่วยได้นะ ช่วยได้นะเพื่อน โอเค โอ้ โอ้ย โอ้ย กระตุก กระตุก โอ้ กระตุก เมื่อกี้มันกระตุกครับ แต่อาจจะไม่ได้เห็นในคลิปครับ แต่มันกระตุกแรงมากเลยอะ สร้างหน้าต่างครับ สร้างหน้าต่าง สร้างครับ สร้างครับ สร้างเอาครับ สร้างเอา สร้างไปเรื่อยๆครับ เบื่อแล้วครับตอนนี้ครับ เบื่อแล้วอ่ะ เอาเพื่อนสร้างไงวะ เอาเพื่อนสร้างผิดอะ ขุดดิรออะไร ขุดครับ ขุด โอ้ย เอาโดนฟัน ฟัน เอาเพื่อน เอาเพื่อนรถเอา ส่งเลย โอเค โอเค ได้ไม้ ได้ไม้ โอเคเพื่อน อย่างน้อยก็ ขุด เอาขุดไม่ได้ เอา ใช้ดาบเลย เอาเพื่อน เอา เพื่อน เพื่อนทำอะไรเพื่อน ขุดเพื่อน ขุด เพื่อนมาขุดซะ เพื่อน มานี่ เข้ามา โอเค ขึ้นไปสวย โอเค เดี๋ยวต้องสร้างข้างบนก่อน อย่าเพิ่งไปไหน สร้างข้างบนก่อน ไม่เอาแล้ว จะสร้าง ไม่เอาพื้นอะ ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้อะ ช่าง หลังคา สร้างหลังคา ไม่เอาดีกว่า ไปกินอะไรนะ อ้อย นี่ไงห้องน้ำครับ พี่กิจลืมบอกไปเลยว่าพี่กิจสร้างห้องน้ำครับ เอาเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ข้างบนเลยวะ แก้ยาพิษ 1 นาที 56 วิ เรียบร้อยฮะ แก้ยาพิษ อ๋อ เหมือนแบบ จะแก้พวกอาหารเป็นพิษหรือเปล่าครับ วางอันนี้เลย วางให้มันสว่างเลย โอเคครับ ตอนนี้อาณาจักรเราก็เริ่มเติบโตแล้วครับ ไม่มีใครกล้าเข้ามาเหยียบอาณาจักรเราเลยครับ ตั้งแต่สองคนนั้นครับ ตอนนี้ครับก็ เมื่อกี้ก็ตัดมาครับ โอ้โห ตอนนี้ครับเมื่อกี้ก็ได้สร้างแผนที่แล้วครับ นี่สร้างแผนที่แล้วก็สร้างเต็นท์ครับ แล้วก็สร้างพวกแปลนแล้วก็สร้างแคมป์ไฟครับ แล้วก็นี่พี่กิจสร้างบันไดชั้นสองแล้วก็สร้างห้องน้ำใหม่ด้วยครับ โอ้พี่กิจได้แล้วพี่กิจเก็บไม้ก่อน อร่อยครับ นี่ครับ แล้วก็พี่กิจสร้างอันนี้เพิ่มครับ สร้างกล่องเพิ่ม บลาบลาบลา แล้วก็พี่กิจต้องรู้ทรัพยากรก่อน อันนี้ต้องขาดสาม ไม่มีใครเปิดประตูวะ เฮ้ย มีประตูยัง เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนมีประตูเลย ช่างแม่งอะ แล้วก็ เหล็ก ครับ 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 กด เฮ้ย เดี๋ยว เอา เผื่อไปกดผิด โอเค ตรงนี้มันใช้ทรัพยากรกี่วะ โอ้ ตรงนี้เตาอะไรวะ เตาแร่บอลเอเมอรัลด์มั้ง โอเค นี่ครับ นี่คืออาณาจักรใหม่เราครับ อาณาจักรสวยนี่ครับ ประตูได้แล้วอะ ดูเพื่อนสิฮะ ดูเพื่อนมาทำ เพื่อนมาทำ ดูเพื่อนมันทำสิ ดูเพื่อน เพื่อนมันทำได้เจ๋งมาก โอเค ตอนนี้พี่กิตดูแผนที่นี่ไงเกาะเรา นะครับ เกาะเราเล็กๆครับ เกาะเราเล็กๆระหว่างเกาะสองเกาะหลักครับ แล้วก็ทะเลทราย แล้วก็มีเกาะนี้พี่กิตก็จะวางแผนไปตรงเกาะเหมือนแบบเกาะตอน มารูปหน้ายิ้มครับ เกาะแล้วก็มีภูเขาที่สูงที่สุดในเกาะ ใหญ่ครับ โอ้ยแล้วก็มีอะไรเนี่ยบ้านนาเหรอ มีบ้านนาด้วย แล้วก็อะไรวะ โอ้มีภูเขานี่ถ้ำที่เราไปครับ สังเกตอยู่ดีครับ จะเป็นหินสีเทาๆครับนี่ครับ แล้วก็ทะเลทรายครับ โอเคครับเอาเพื่อนครับ แล้วก็พามาชมท่านด้านบนครับ นี่ครับเพื่อนมันสร้างพี่กิจก็สร้างนะครับไป เฮ้ยไอ้พวกนั้น เฮ้ยพวกนั้นมันป่าเถื่อน พวกป่าเถื่อนเลย อันนั้นไม่ใช่ AI ครับ อันนั้นเป็นพวกคนเล่นครับ ที่มันรู้จักการ ใส่ชุดเกราะเหมือนพี่กิจนะครับ เนี่ยพี่กิจมีชุดเกราะด้วยครับ ก็ไปเก็บเผลอฟันครับ โอเค เรามาที่การอุตสาหกรรมแล้วครับ สร้างเลย แล้วก็ มา save ไม่ใช่ดิ โอเค save แล้ว แล้วก็ ปลูกผักไหม ไม่เอาอ่ะ ขี้เกียจปลูกอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อาณาจักรสีแดง เฮ้ย เฮ้ย โอเค อาณาจักรเดียวกันน่ะ อ๋อ คิดออกแล้ว คิดอะไรดีนะ เดี๋ยวคิดก่อน สร้างอะไร อ๋อ โอเค สร้างธงอะ ธงอาณาจักรเราอะ นี่ขอดูนะ ธงสวยมากเลยอะ อ้าว เฮ้ย ทำไมเป็นรูปมังกรเนาะ ช่างเหอะ สร้างเลย ตรงนี้ด้วย นี่ไง สวยงาม สร้างไปทั่วอาณาจักรเราเลย อาณาจักรเล็กๆอะ โอเคครับ ก็ ตอนนี้สร้างไปเพลินๆครับ โอ้ สร้างครับ สร้าง อย่างเดียวครับ สร้างอย่างเดียวครับตรงนี้ สร้างครับ โอเค เปิดประตู เปิดประตูเลย โอ้ เอาติดบั๊กเอาติดบั๊กเอาติดบั๊กเอาโอเค ออกได้แล้ว เก็บองุ่น โอ้เกรงใจเพื่อนนะเพื่อนมันเราเพื่อนชอบเจง โอ้ ไอ้ถ่านนั่นน่ะ ไอ้ที่มันเป็นถ่านกับแร่เหล็กผสมกันน่ะ นั่นแหละคือสำคัญมากเลยนะฮะ ถ้าหายไปนี่แบบ สำหรับคนเล่นที่แบบกว่าจะฟาร์มมันได้นี่ คือเกือบร้องไห้มันหายากมากครับ เหล็กอะ เหล็กมันหาง่ายแต่ถ่านอะ ตอนนี้ถ่านพี่กีกำลังขาย พี่กีก็เลยแบบหาสร้างอย่างอื่นมากครับ ไม่ใช่แบบพวก เกาะครับ โอ้ กินองุ่นเพื่อความอร่อยสร้างขนมปังฝรั่งเศสครับ กินทีแบบ เชื่อเถอะ กินทีมีฟันโยกโคตรแข็งเลย อันนี้พูดเล่นฮะ พูดเล่น โอเค มาปิ้งย่าง กินครับ กินครับ วันนี้ น่องครับ เนื้อสุกครับ เนื้อสุกกินเลย แต่ กินไป 2-3 น่อง โอ้ ดูอาณาจักรเราสิ ยิ่งใหญ่เหลือเกินอ่ะ ไม่ยิ่งใหญ่ดิ เป็นเกาะเล็กๆครับ เกาะเหมือนเกาะไต้หวันเลย คล้ายๆนะครับ ทำไมเพื่อนไม่มาเลยอ่ะ สร้างไหม ไม่ได้อ่ะ มันสร้างแค่2อัน พี่กิจต้องหาเหล็กมาเยอะเลยฮะ เหล็กช่วงนี้เริ่มหายากแล้ว แนะนำแมปนี้ครับ พี่ว่าแมปเอาชีวิตรอดครับ ชื่อแมปครับ โอเคนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ ก็มี EP 2 นะครับ ไว้เจอกันบ๊ายบายครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ และกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย